ประวัติอสุรกายแห่งความเจ็บปวดรูการูโลลองเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นเจ้าของลงเลื่อยและลดคันงามของเขา <c oughs> ชายคนนี้ไม่เคยคิดถึงเงิน <c oughs> ที่อาจจะรักษาแม่ของโลลองได้ <c oughs> <c oughs> โลลองมักจะวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อระบายความเจ็บปวดที่พ่อของเขามักจะให้เขาเก็บกดเอาไว้และหน้าที่แห่งนั้นเองโลลองถูกกลืนกินด้วยความเจ็บปวดที่สั่งสมมา เขาได้แต่คิดว่าถ้าแม่ของเขาได้รับการรักษาที่เหมาะสม,ม,สมเธอจะยังคงมีชีวิตอยู่ตอนนี้พ่อของเขาแทบจะไม่ลุกออกจากเตียงโลลองต้องหาอาหารเย็นด้วยตัวเองเขาโดดเดี่ยวและพยายามเก็บกดความเจ็บปวดที่ยากเกินเยียวยาโลลองเผชิญหน้ากับเจ้าของโรงเลื่อย อ๋อว่าเขาเด้ยวยความขับแค้นจนกระทั่งถูกทำร้ายบาดแผลของลูกชายจึงพยายามจะเข้าทำลายเจ้าของโรงเรื่อยเจ้าของโรงเรื่อยควักปืนออกมา <That> s <S และยิงแสกหน้าพ่อของโลลองอย่างรวดเร็ว โลลองไม่สามารถเก็บความรู้สึกของเขาไว้ได้อีกต่อไปเขาได้กลายร่างเป็นอส,สุรกายขนาดมะหึมาและออกตามล่าเจ้าของลงเรื่อยด้วยความแข็ง I didn't mean to upset you. I had no idea. <laughs> what <gasps>